โย่สวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ LinfernoGR Review นะฮะ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม อ่ะ ไอ บี หรือ ไอ บี เขาคงอ่านว่า ไอ บี กันนะเนาะเขาไม่อ่านว่า ไอ บี หรอก อ่ะ เอากดผิด เอาเข้าไป เออ ช่างมัน ขี้เกียจอ่านข้ามไป อืม โอเค Don't cause the other visitor any trouble now แปลว่าอะไรไม่รู้เกียจแปล <laughs> โอเคนะฮะ Tower this world ถ้าไม่รู้จักคำนี้นะฮะ มันคืออะไรเนี่ย โอเค มาถึงกันแล้วที่มรณะของอิฟ โอ้เย่หายหมดเลยนะฮะ โอเค ยังไม่มีอะไรออกมา เราไปสำรวจกัน เกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอ้เย่เล่นทุกเล่นเล่นทั้งสามอันแต่ก็ยังไม่จบสักอัน โอเค อิฟน่ารัก อิฟสวยแฮะ เอ๊ะ ไอ้นี่มันคืออะไร Come if come down below if แล้วมันบอกให้ลงไปข้างล่างนะ มั้งนะ แปลมั่ว ฮ่าฮ่าฮ่า คำได้สะใจมาก <laughs> โอเค นี่ไง บึบ โป๊ะเลย ขวาร้าย ซ้ายไม่ ไม่ดี คำ yeah โอ้ เอ The if อะไร งง เฮ้ย H โอ้ขี้เกียจเรียง กลับไม่ได้แล้วอ่ะ Fish Save Yeah Oh my god Oh god Oh no way Oh อืออืออือห้ามโดนมือพวกนั้นนะฮะ ไม่งั้นเลือดเราจะลด บะเจ้าโจ๊ก โอเค โอ้โอ no way no ไปดีกว่า มาดิ มาดิ เออไปไม่ได้ เราไปดีกว่า โอเค อย่าพึ่ง เซฟก่อน โอเค ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย Play hide and seek เราต้องเปิดอันนี้นะฮะ นี่ไง ถ้าเปิดอันอื่นคงจะเจออะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ลืมเก็บหัวปลา นี่ไง โอเค เก็บหัวปลาได้แล้ว ไปทางนี้ เป็นอะไรที่เกลียดมากที่สุด มาแล้ว อีกนิด อีกนิด อีกนิดนึง โป๊ะ หัวแตก โอเค นี่มันคืออะไร ช่างเถอะ ไปดีกว่า เดี๋ยวโดนฆ่า ตึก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  ไปกันเถอะ เย่ ทุย <laughs> ดูมัน หนึ่ง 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 โอเค เราหนึ่งหกหกก็ได้นะฮะ หนึ่งหกหกเป็นรหัสที่ถูกต้องมากที่สุด ใช่เลย โอเค Beware of lips. Lips. Okay, press the wooden apple in the mouth. งำงำ Discharge it. โอเค เอ๊ะ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะฮะ สาม สอง หนึ่ง แบง เราก็รีบไปก่อนที่จะโดนกินซะก่อน เนี่ย เกลียดไอ้ตรงนี้ที่สุดเลย Bridge โอเค อ่ะ อู้ <laughs> อ่ะ <laughs> Pattern ดีนะ Heartbeat Smoking โอเค ไอถ้าเรากดปุ๊บ นี่นะฮะ ตอนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเราเดินลงมาอ่ะ ตกใจหมดเลย มานี่ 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 อืม เฮ้ย ขนลุก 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 No way โอ้ ขนลุกเลย โอเค เราก็ต้องดูฉากนะฮะ Read อ๋อ ลืมไป เราไม่ต้องดู